สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆ เช่นเคยนะคะ ก่อนแบ่งปันไม้เดี๋ยวหนูแจ้งวิธีการสั่งซื้อให้ทราบนิดหนึ่งนะคะ วันนี้มาไวเนาะ แล้วก็อาจจะมีไม้มาแบ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ท่านใดที่เปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel ครั้งแรกนะคะ วิธีการสั่งซื้อง่ายมากเลยนะคะ ดูคลิปแล้วชอบต้นไหนนะคะ ให้พี่ๆจดชื่อนะคะ แล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์โทรเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ เจอกันแล้ววันนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไรค่ะ add ไลน์ทักทายทิ้งไว้ก่อนได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอนะคะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ แล้วก็ ค่าจัดส่งนะคะ เราคิดเป็นแบบเหมาๆนะคะ อยู่ที่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะอ่าอันนี้ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลยได้ทั้งสองอย่างนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ จ่าย หกสิบ บาทได้เลยค่ะ สั่งซื้อกี่ต้นก็ได้นะคะ ค่าส่งคิดเท่าเดิมนะคะ จะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้นะคะ มีรอบรอบจัดส่งทุกวันนะคะ อาจจะเว้นวันส่งไปวันเสาร์หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ มาที่เห็นอยู่นี้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะของอัศวินดำนะคะ บอนสีอัศวินดำค่ะ เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน อ่ะ ให้พี่ๆดู อัศวินดำ บอนใบยาวค่ะ ไม่มีหูเนาะ <coughs> ไม่มีหู เออ ไม่มีไหลเขาเรียกว่าไม่มีไหลขอโทษ ไม่มีหู อ่ะ เป็นบอนไม่มีไหลนะคะ แบบนี้เลย ใบดำนะคะ ดำแบบดำสนิทเลยนะคะ ดำแบบดำสนิทแบบนี้เลยนะคะ ใบหนาก้านแข็งนะคะ ใบหนาก้านแข็ง หนามากนะคะ ใบหนามากเลยนะคะสำหรับอัศวินดำเนาะ ยิ่งแก่ยิ่งเข้ม อ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆดูใบใหม่ก่อน ถ้าใบใหม่จะแดงอมน้ำตาลแบบนี้ น้ำตาลอมแดง ไม่ใช่แดงอมน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลมันจะเยอะกว่าแดงนะคะ แบบนี้ แต่พอใบแก่ขึ้นแก่ขึ้นเขาก็จะดำ ยิ่งแก่ยิ่งดำแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งดำเลยนะคะสำหรับบอนสีอัศวินดำ วันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ ทั้งหมดสี่กระถางด้วยกันค่ะ ฟอร์มนี้เลยนะคะ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตขยับต้นแม่ออกนิดนึงนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ต้นที่แบ่งค่ะ ต้นที่แบ่งนะคะ ไซส์ขนาดใกล้เคียงกันกับสีแล้วค่ะ สีมาให้เห็นเลยนะคะ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะคะ อ่ะ แบ่งให้พี่ๆสี่กระถางด้วยกัน ไซส์ใกล้เคียงกันทั้งหมด อ่ะ อันนี้ใบปลายใบไหม้นิดเดียวนะคะ นิดเดียวเท่านั้นเนาะ ใบใหม่มาแล้วนะคะ แบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทค่ะสำหรับอัศวินดำ อัศวินดำค่ะ อัศวินดำปะ คู่กับต้นแม่แล้วคือเป๊ะๆเลยนะคะ อ่ะ มีแบ่งให้สี่กระถางค่ะ อัศวินดำนะคะ กระถางละสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต้นฟอร์มสวยๆเลยนะคะ ฟอร์มสวยๆทุกกระถางนะคะแบ่งให้กระถางละสองร้อยบาทเท่านั้นน้องอยู่ในกระถางสี่แต่ฟอร์มฟอร์มเป็นไม้แบบว่าไม้ไม่ใช่ไม้ขนาดเล็กนะคะไม่ใช่ไม้ขนาดเล็กนะคะพี่ๆใบล้นกระถางสี่ทุกต้นแบ่งให้กระถางละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสำหรับบอนสีอัศวินดำนะคะใครที่ชอบไม้สีโทนเข้มๆดำๆดุๆนะคะหนูแนะนำเลยต้นนี้เพราะว่าก้านใบแข็งแรงก้านแข็งใบหนาทนกับทุกสภาพอากาศนะคะทนกับทุกสภาพอากาศเลยนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆมีแบ่งให้สี่กระถางค่ะกระถางละสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับบอนสีอัศวินดำค่ะ ที่สายหวานสักหนึ่งต้นนะคะต้นนี้มีนามว่ารัตนมณีค่ะเป็นบอนเก่าแต่น้องกัดสีได้สวยมากนะคะบอนใบยาวกัดชมพูนะคะน้องจะกัดจากรอบนอกเข้าด้านในส่วนข้างในก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะแบบนี้เลยประมาณนี้นะคะต้นเต็มฟอร์มนะคะ รัตนมณีวันนี้มีแบ่งให้พี่ๆอยู่สามกระถางด้วยกันกัดสีแล้วนะคะ นี่สีหวานมาเลยนะคะหวานเจี๊ยบหวานแบบ อันนี้คือสีจริงไม่มีการปรับแต่งสีใดๆทั้งสิ้นที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ สีสวยเลยนะคะรัตนมณีหนูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ ดูนะคะฟอร์มสวยๆใบใหม่มาแล้วนะรัตนมณีค่ะแบ่งให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทน้องอยู่ในกระถางสี่มีแบ่งให้สามกระถางคัดแต่หน้าสวยกัดสีแล้วมาให้เท่านั้นนะคะ คัดแต่หน้าสวยกัดสีแล้วมาให้นะคะรัตนมณีบอนเก่าทำฟอร์มกอสวยมากนะคะนี่เลย ทำฟอร์มกอสวยอีกหนึ่งต้นเหมือนกันนะคะบอนใบยาวนะคะรัตนมณีค่ะแบ่งให้สามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะใครยังไม่มีเก็บนะคะจัดได้เลยค่ะ ที่ต้นนี้นะคะพัดมณีค่ะพัดมณีเดี๋ยวหนูจะแจ้งก่อนลักษณะของบอนสีพัดมณีนะคะ น้องจะเป็นบอนใบกลมนะคะบอนใบกลมนะคะลักษณะการป้ายจะเหมือนกับเจ้าวังเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าสัวแบบนั้นเลยแต่ข้อแตกต่างคือน้องจะมีเม็ดชมพูกระจายเต็มใบแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะน้องมีเม็ดชมพูกระจายอยู่เต็มใบแบบนี้เลยนะคะแต่เปิดป้ายมานี่ค่ะเห็นไหมป้ายขาวพื้นชมพูเม็ดชมพูนะคะป้ายขาวแบบนี้เหมือนกับเจ้าวังเจ้าปอแก้วอย่างต้นนี้ที่หนูเอามาแบ่งปันให้เปิดป้ายเกือบจะทุกใบ เห็นไหมคะอ่ะอย่างใบนี้ใบใหม่นะนี่นี่ก็ป้ายแล้วนะคะ พัดมณีนะคะไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดแล้วดูอันนี้น้องอยู่ในกระถางห้าแต่ใบล้นกระถางนะคะไม้ทรงพุ่มเตี้ยใครชอบไม้แบบสไตล์เตี้ยๆนะคะน้องใครชอบไม้แบบว่าไม่โตมากหนูว่าต้นนี้ตอบโจทย์นะคะต้นนี้ตอบโจทย์ให้เลยค่ะ บอนสีชื่อพัดมณีนะคะเป็นบอนใบกลมนะคะพื้นชมพูเม็ดชมพูกระจายเต็มใบค่ะแล้วก็ป้ายขาวเหมือนเจ้าวังเจ้าปอแก้วเลยค่ะเหมือนเจ้าสัวเจ้าวังเจ้าปอแก้วเลยนะคะแต่ต่างกันตรงที่มีเม็ดนะคะแล้วก็สวยมากเพราะว่าเม็ดชมพูกระจายเต็มใบเลยนะคะ อ่าพัดมณีกระถางห้าใบล้นกระถางต้นนี้หนูขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พัดมณีนะคะ ใครยังไม่มีนะคะจัดได้เลยนะจัดได้เลยนะคะบอนสีหวานอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมแล้วก็ทรงบอนไม่ได้สูงมากนะคะสวยเลยนะคะพัดมณีกระถางห้า สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มาดูบอนกาบกันค่ะต้นนี้มีนามว่านารีสยามค่ะ บอนกาบนารีสยามต้นนี้ฟอร์มสวยมากอันนี้ไม่ได้เข้ากระโจมเลยนะเดี๋ยวให้ดูใช่ กระโจมก็ไม่ได้เลี้ยงในกระโจมด้วยแต่ดูกาบ กาบแน่นกาบสวยมากทรงใบสวยมากค่ะกัดสีแล้วด้วยที่สำคัญนะคะ นารีสยามกัดชมพูนะคะพี่ๆนะคะเป็นบอนกาบที่กัดสีชมพูนะ แล้วคือดูต้นใหญ่มากเดี๋ยวเทียบขนาดก่อนน้องอยู่ในกระถางสี่ก็จริงนะคะแต่ใบล้นกระถางเลยอ่ะเดี๋ยวขอไม้บรรทัดอัศจรรย์ ไม้บรรทัดอัศจรรย์ใจหน่อยอ่ะน้องอยู่ในกระถางสี่ให้พี่ๆเทียบดูขนาดความสูงรวมกระถางนะคะเกือบยี่สิบเซนแต่ว่า กระถางอ่ะมันแค่ขอบกระถางไออ้อไปไว้ข้างบนขอโทษ <laughs> หนูไปไว้ที่ขอบถาดอ่ะเอาไว้ที่พื้นแหละอ่ะนี่ เทียบกับความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนแล้วนะคะอยู่ในกระถางสี่นะคะนารีสยามกัดสีแล้วนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนหรือเกินยี่สิบเซนแล้วนะคะและฟอร์มสวยมากต้นนี้นารีสยามใครเก็บบอนกาบอยู่นะคะต้นนี้กาบสวยกาบแน่นไม่ได้เลี้ยงในกระโจมนะต้นนี้ไม่ได้เอาเข้ากระโจมด้วยแต่กาบไม่มีหลุดเลยนะคะนารีสยามหนูขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นโตๆย้ายลงกระถางหกหรือว่ากระถางแปดได้เลยนะคะถ้าลงกระถางหกกระถางแปดนี่พุ่งเลยนะเนี่ยสวยมากแล้วกาบไม่มีหลุดเลยนะคะกัดสีแล้วด้วยนะคะใบใหม่มากัดสีแล้วนะอันนี้ใบใหม่นะคะแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับนารีสยามนะคะต้นนี้กันขอบอนกาบอีกสักหนึ่งต้นนะคะต้นนี้มีนามว่าเกตจุลามณีค่ะบอนสีเกตจุลามณีเป็นบอนกาบที่กัดสีแดงขอบเขียวแบบนี้มีเม็ดแดงกระจายเต็มใบด้วยนะคะพี่ๆอ่ะวันนี้หนูมีแบ่งให้หนึ่งต้นน้องอยู่ในกระถางสี่ขนาดความสูงรวมกระถางนะคะเกือบสามสิบเซนแล้วนะคะสูงเกือบสามสิบเซนกัดสีมาแล้วด้วยนะคะ อ่าอันนี้ไม่ได้เลี้ยงในกระโจมนะคะเนี่ยเห็นปะจริงๆอ่ะจะบอกว่าเป็นบอนกาบชั้นเดียวก็ไม่ไม่ใช่เนาะเป็นกาบชั้นเดียวแล้วมีแข้งเนาะ อ๋อกาบชั้นเดียวแล้วมีแข้งเนี่ยปะอย่างอย่างใบเนี้ยมีแข้งมาด้วยนะคะอ่ะเกศจุฬามณีต้นนี้หนูขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสายเก็บบอนกาบห้ามพลาดค่ะตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมนะคะต้นเต็มฟอร์มขออนุญาตให้ดูตัวอย่างต้นเต็มฟอร์มค่ะสวยมากเอาจริงๆตรงนี้ก็เห็นเต็มฟอร์มแล้วนะเพียงแต่ว่า อ่าสีแค่ยังแดงไม่สดเท่านั้นเอง ต้องไปไล่แดดอีกทีหนึ่งนะคะ ไล่แดดอีกทีหนึ่งเกศจุฬามณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้ะกระถางสี่นิ้วนะคะพี่ๆขนาดความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนเลยย้ายลงกระถางหกกระถางแปดได้สบายๆค่ะ ขอกราบอีก <laughs> เอ็วันนี้มีกาบสามสี่ต้นเลยเนาะอ่ะต้นนี้มีนามว่าราศีสิงห์นะคะไม่ใช่เทพอัปสรานะคะพี่ๆราศีสิงห์ ราศีสิงห์อยู่ในกระถางสี่ ขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนเอาไปย้ายกระถางเอานะคะ ด่างอยู่นะคะแต่ว่าด่างกาบ เนาะเนี่ย ไปเน้นด่างกาบซะแล้วก็ใบเนี่ยด่างนิดด่างน้อยนะคะราศีสิงห์ใครยังไม่มีเก็บวันนี้หนูให้ราคาเบาๆต้นใหญ่ๆโตๆนี่เอาไปที่ร้อยห้าสิบบาท อ่ะเห็นปะแต่ด่างอากาศไม่มีหลุดนะแล้วก็ใช่ผ่าได้อยู่นะคะเผื่อว่าเขาจะด่างใบให้แต่ว่าใบอ่ะมันก็เปิดบาด่างมาเหมือนกันแต่ว่าด่างนิดๆนะคะไซส์นี้ถ้ามันด่างสวยๆไม่ได้ราคานี้แน่นอนแต่ว่าอันนี้หนูแบบให้ราคาเบาๆตามหน้าไม้ไปเนาะพี่ๆราศีสิงห์ให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์นี้เลยค่ะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะคะสำหรับราศีสิงห์จ้าน้องอยู่ในกระถางสี่ค่ะแต่ต้นโตแล้วนะคะขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนแล้วนะคะไม้กระดูกสักหนึ่งต้นค่ะต้นนี้มีนามว่าเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มเป็นบอนใบไทยป้อมสั้นแต่ว่าอันนี้ให้ดูตัวอย่างตอนโตเต็มฟอร์มนะคะ จะมีเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดลอยนะคะเม็ดลอยไม่จมนะคะกระดูกเรืองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระดูกแดงแล้วก็มีผ้าแดงรอบกระดูกเลยนะคะเนี่ยสวยมาก มันก็เลยทำให้ใบมันดูเด่นเนาะทำให้ใบใช่ดูดูแบบ ดูดู มันมีมิติกับใบอะค่ะมันไม่ใช่แค่กัดกระดูกอย่างเดียวเนาะมันไม่ใช่แค่กัดกระดูกแดงอย่างเดียวนะคะเขามีผ้าผ้าแดงวิ่งรอบกระดูกด้วยแล้วก็มีเม็ดแดงเม็ดขาวกระจายเต็มใบเม็ดใหญ่นะคะเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดใหญ่กระจายเต็มใบเม็ดลอยนะไม่จมอ่ะ แบ่งให้กระถางสี่ต้นนี้ค่ะพี่ๆโอ้คู่แฝดเลยปะสวยมากสวยเป๊ะปังต้นนี้อยู่ในกระถางสี่ต้นที่แบ่งนะคะแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะไซส์นี้เลยนะคะขนาดความสูงรวมกระถางอยู่ที่เกือบสามสิบเซนแล้วนะคะน้องอยู่ในกระถางสี่ก็จริงนะคะแต่ต้นโตแล้วแยกลงกระถางหกกระถางแปดได้แบบสบายๆเพชรคุ้มนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอค่ะใบไม้ทรงเตี้ยไม่สูงมากนะคะไม่สูงมากไล่แดดดีๆจะยิ่งเตี้ยเลยนะคะใบหนาค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอค่ะกาบอีกสักหนึ่งต้นขอกาบอีกสักหนึ่งต้นไม่ใช่กาบในที่นี้คือบอนกาบค่ะพี่ๆต้นนี้มีนามว่าตรีเพชร ตรีเพชรหนูว่าน่าจะคุ้นหูคุ้นชื่อกันบ้างอยู่แล้วแต่หนูไม่แน่ใจว่าเคยเห็นที่กาบเต็มขนาดนี้กันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวให้พี่ๆดูนะคะ ใช่ นี่ไม่ได้เลี้ยงในกระโจมนะ อันนี้ไม่ได้เข้ากระโจมเลยนะคะ แล้วดูกลับ โอ้โห สวยมาก สวยละลายจริงๆนะคะ ต้นนี้สวยละลายเลย น้องอยู่ในกระถางสี่ค่ะ แต่ให้พี่ๆดูขนาดก่อน อยู่ในกระถางสี่ ดูขนาดดูฟอร์มก่อน ชั้นใบสวยกัดสีสวยกาบมาเต็ม สวยมาก ตีเพชรต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้ว อ่า ปกติถ้าไซส์เล็กๆเขาขายกันอยู่ที่ร้อยร้อยกว่าร้อยกว่าๆเนาะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ราคา แต่ว่าต้นนี้หนูให้ราคาพิเศษนะคะ ไซส์นี้นะ ไซส์นี้เลยนะคะ น้องอยู่ในกระถางสี่ ฟอร์มสวยๆแบบนี้ ขอที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่ดี ร้อยเท่าไหร่ดีเธอ เอาแล้วแต่ <laughs> อ่ะ ขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เพราะว่าสวยจริงนะคะ อันนี้ย้ายลงกระถางหกได้เลยนะคะ ย้ายลงกระถางหกได้แบบสบายๆ คือต้นนี้ไม้ฟอร์มสวยจริงๆนะ อยากให้พี่ๆดู ไม่ได้อยู่ในกระโจมนะคะ ไม่ได้เลี้ยงในกระโจม แต่กาบไม่มีหลุดเลย สวยมากค่ะต้นนี้ ตรีเพชรค่ะ แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ กระถางสี่แต่ฟอร์มสวยค่ะพี่ๆ ปิดท้ายที่ต้นนี้กันนะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ มีนามว่าเทราปตี เทราปตีมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือ มันได้หลายสี
ถูกต้อง
ใช่ ไปได้หลายสีมาก อ่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เหมือนจะเข้ม เหมือนจะดุ แต่ เอ๊ะ ชมพูมา อันนี้ถ้าตู้เนี้ย <laughs> ที่เก็บไว้น่ะ ไม่โดนแดดเท่าไหร่ ถ้าไปไล่แดดนะ หนูว่าจะได้ทั้งชมพูแล้วก็ดุด้วยในใบเดียวกันแน่ๆนะคะ เนี่ย เทราปตีบอนใบยาวค่ะ กัดสีสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูสวยมาก อ่ะ หนูแบ่งให้หนึ่งกระถางค่ะพี่ๆ เป็นไซส์ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ เกือบเกือบไซส์ตั้งแม่แล้ว น้องอยู่ในกระถางหก ต้นที่แบ่งคือต้นนี้ค่ะ เทราปตีตรงปกมากเลยนะ เพราะว่าเขามีทั้งสีเข้มแล้วก็สีหวานอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ น้องอยู่ในกระถางหกนิ้ว ต้นนี้แบ่งพี่ๆให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาท อยู่ในกระถางหกขนาดความสูงรวมกระถางเกือบสามสิบเซนนะคะ เห็นไหม และบอนใบยาวสวยมาก ดูเทียบขนาดใบ ขนาดใบยาวเกือบฝ่ามือแล้วนะคะ สวยมากจริงๆเนาะ มีแบ่งให้หนึ่งกระถางเท่านั้นอ่ะให้ดูทุกใบเลยเห็นปะเดี๋ยวดู ออกสีเข้ม เข้ม เข้มแล้วก็จะปนหวานด้วยเลยนะคะ ในต้นเดียวกันเนาะ เทราปตีแบ่งให้หนึ่งกระถางอยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ขอที่สองร้อยห้าสิบบาท เอาไปราคาเบาๆค่ะ ชมต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูต้นลูกไปด้วยเลยนะคะ แผ่นมุมสูงเลยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบค่ะ มาแบ่งไม้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก่อนวันจับจ่ายวันสารทจีนกันนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ถ้าชอบต้นไหนจดชื่อนะคะ แล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แป ด สอง หก ห้า ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งเหมาค่ะ หกสิบ บาท ได้ทั้งโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางเลย ไม่สะดวกโอนรอรับ รอจ่ายเงินหน้าบ้านได้นะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ